สนามมิตรผลสเตเดียมครับ ก็ใช้แข่งมาหลายนัดแล้วครับ แต่นัดนี้เป็น นัดเปิดสนามครับ จริงๆเราจะต้องเตะกับราชบุรีตั้งแต่เลกแรกนะครับ ทีนี้ราชบุรีขอ ให้เรามาเตะ ในเลก2ครับ ก็เลยสลับกันเพราะว่าเขาอยากให้เรา มาร่วมเปิดสนามครับ ตอนนี้บุรีรัมย์ได้รับเกียรติเป็นทีมเปิดสนามของทีมราชบุรีครับ
แต้มสามแต้มสามแต้ม
12มากันเต็ม
วันนี้3 แต้มค่ะ
สามแต้มสามแต้มวันนี้
3 แต้มโอเค นี่มาจากไหนกันครับ
กทมค่ะ
กทม
เทพครับ
มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยแก๊งนี้
มาจากพัทยาค่ะพัทยาค่ะ
ไหนบุรีรัมย์อ๋อ โอ้โหเยอะแยะเลย
แก๊งเราอยู่นู่นค่ะด้านหลังค่ะ <laughs> เดินมากันไม่หมด
อือหือ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ขนมค่ะ
ขนม ฝาก
เอามาเป็นเสบียงไว้ทานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทานเองเหรอ
เอามาให้ ไม่ได้ทานเอง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เอา
กองทัพจะเดินได้ท้อง
มาทำไมให้ใคร
ให้แชมป์ค่ะ
ให้พี่แชมป์
มาฝากพี่แชมป์ครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
มา
ฮะมาจากไหนนะ
จากไหนลูก
จากไหนครับ ไอ้กล้องถามก็ได้พี่สาวหรือเปล่าครับ มาจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมากับใครครับ
พ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่ไหนแม่นี่เปล่า
อยู่ตรงนู้นค่ะ
อยู่นู่นอันนี้มารอรับพี่ๆนักเตะ เคยมารอรับนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่
ไม่เคยครั้งนี้ ครั้งแรกแล้วตอนไปกรุงเทพได้ไปสนามไหนบ้างไหม
มีไปที่สโมสร วิภาแล้วก็สุพัชราไสย
แต่ไม่ได้มายืนรอรับอย่างนี้ วันนี้ นะให้กำลังใจเต็มที่ โอเคคิดว่าวันนี้บุรีรัมย์กับราชบุรีเป็นยังไงครับ คิดว่าพี่ๆจะเก็บ3แต้มได้ไหม
ใช่ค่ะ
ได้นะมั่นใจนะ โอเคครับ หน้าคุ้นๆครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพอีกแล้วคิดว่าวันนี้นักเตะเราจะเป็นยังไงครับ
แต้ม
3แต้ม3แต้มนี่วันนี้เขาวันเปิดสนามราชบุรีเลยนะ ไม่ไว้หน้าเจ้าบ้านเลยเหรอ
พี่ๆเราทำได้อยู่แล้ว
นะทำได้อยู่แล้ว คิดว่าไงครับ
เอาไปสัก5เลย
ฮะ
5 แต้มเลย
5แต้มโอ้
มั่นใจบุรีรัมย์
5แต้มแข่งลีกไหนนะครับ3แต้มพอครับโอเคครับ มีใครอยากให้กำลังใจพี่ๆไหม
พี่ต้นสู้ๆพี่ตุ้ยสู้ๆค่ะ
พี่ต้นสู้ๆ พี่ต้นอีกแล้ว ฮะ
พี่ต้นสู้
ค่อยจังเลยโอเคพี่ต้นสู้
จูเนียร์สู้
ๆคุณเนสสู้ สองเพียบเลยครับไม่รู้บ้านใครครับเนี่ยที่นี่
วันนี้นะยิงนะ
ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงเองนะครับเนี่ย ใช่ไหมใช่บ่าย 3ไหม
4 โมง
4 โมง
4 โมงแล้วครับ
โทษครับ พูดผิดไม่ได้เลยเพราะว่านี่แฟนราชบุรี
นี่ไม่ใช่
ฮะ
บุรีรัมย์นะคะ มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
แล้วเนี่ย
ก็บุรีรัมย์เหมือนกันใช่แล้ว
บุรีรัมย์เหมือนกันเหรอ โอ้โห
เสื้อมันไม่แห้งฝนมันตกนะ
อ๋อโอเคขอโทษโอ้โห
จ้า
คิดว่าแฟนราชบุรี
มาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
สรุปว่าหมดนี่มีแต่แฟนบุรีรัมย์เหรอเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนเจ้าบ้านไปอยู่ไหนหมดเนี่ยเหลือที่เขาบ้าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่เจอเลย
โอเคครับโอ้โหกู12ครับมารอตั้งนานครับรอรับพี่ๆนักเตะ
จ้า
วันนี้ได้3 แต้มแน่นอน คิดว่าวันนี้เป็นยังไงครับ นัดเปิดสนามราชบุรี
สุดยอด ต้องยังไงก็ต้องชนะ
ไม่ไว้หน้าเจ้าบ้าน
ไม่มีการแพ้ชนะตั้งแต่อยู่ในมุ้ง
โอเคโอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเลยครับ รอชมนะครับ บรรยากาศหน้าสนามครับ 4 โมงเย็นบอลเตะ1 ทุ่มครับ แฟนราชบุรีก็ใกล้บ้านก็เลยยังไม่มากันนะครับ แฟนบุรีรัมย์ขอยึดก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้